เราจะค่อยๆไล่กันไปทีละประเด็นนะครับเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้เห็นภาพครับ ในส่วนของความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยครับสถานการณ์ความขัดแย้งแม้ว่าอยู่ในช่วงเทศกาลคริสต์มาสช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานั้นเราจะเห็นว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยครับมันไม่ได้สงบ คนยูเครนเองคนรัสเซียเองทหารรัสเซียเองเนี่ยไม่ได้ไปเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเทศกาลปีใหม่นะฮะ
ค่ะ
การดำเนินการเนี่ยในสถานการณ์ตรงนี้ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องรัสเซียนั้นยังคงใช้โดรนเนี่ยครับปฏิบัติการทางทหารแล้วก็ใช้ขีปนาวุธเนี่ยครับโจมตีไปยังพื้นที่สำคัญสำคัญของยูเครนมาโดยตลอดในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาสิ่งที่น่าสนใจครับมันเกิดคำถามคุณผู้ชมครับว่าแล้วในช่วงฤดูหนาวที่กำลังเข้าสู่ เรียกว่าความหนาวเหน็บความหนาวเย็นในช่วงเวลานี้เนี่ยรัสเซียกับยูเครนนั้นเนี่ยจะมีเกมการรบเนี่ยไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับหน้าหนาวของยูเครนนั้นเนี่ยเขาถามว่าแล้วมันจะโหดแค่ไหนเขาบอกว่าหิมะเนี่ยครับมันจะตกเนี่ยประมาณเนี่ย14 วันในเดือนธันวาคมนะในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ที่ผ่านมาอา
ต่อเดือนเนี่ยนะฮะมันจะตกประมาณ14 วันนี่เป็นการพยากรณ์อากาศของยูเครนนะครับในเดือนมกราคมเนี่ยครับ17 วัน จะมีหิมะเนี่ยประมาณสัก17 วันในเดือนกุมภาพันธ์นั้นเนี่ยจะมีหิมะเนี่ยประมาณ15 วันโดยแต่ละเดือนนั้นเขาบอกว่าจะมีหิมะตกหนาเนี่ยประมาณ 1.5 เมตร
อือฮึ
นะคือเป็นหิมะสะสมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยพื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศบริเวณแนวชายฝั่งทะเลดำจะมีอากาศไม่รุนแรงเท่าพื้นที่ทางภาคเหนือ และถามว่าฤดูหนาวนั้นเนี่ยจะส่งผลต่อสงครามในครั้งนี้อย่างไร ในกรุงเคียฟนั้นซึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศเนี่ยอากาศเนี่ยเริ่มหนาวเย็นมาตั้งแต่ เดือนธันวาคมที่ผ่านมาอุณหภูมิตอนนี้เขาบอกว่าในกรุงเคียฟนั้นเนี่ยเฉลี่ยเนี่ยลบ38 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิเฉลี่ยตอนกลางคืนนั้นเนี่ยลบ 6.1 องศาเซลเซียสนะครับ อย่างไรก็ตามในภูมิภาคเคอร์ซอนอยู่ทางตอนใต้นั้นมีอุณหภูมิเฉลี่ยนะครับเดือนมกราคมเขาบอกว่า 0.9 องศาเซลเซียสคือยังไม่ติดลบแต่อุณหภูมิเฉลี่ยต่ำสุดเนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้คือลบ 3.7 องศาเซลเซียสนั่นหมายความว่าพื้นที่แนวรบทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนอาจมีอุณหภูมิหนาวเย็นจนทำให้พื้นดินนั้นแข็งตัวแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวรบทางตอนใต้ใกล้ภูมิภาคเคอร์ซอนอาจจะมีหิมะตกสลับกับฝนซึ่งจะทำให้พื้นดินนั้นกลายเป็นโคลนตมตรงนี้เองเนี่ยครับบรรดานักวิเคราะห์นั้นมองว่าสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยมันเลยทำให้กองทัพของรัสเซียนั้นเนี่ยมีการถอยทัพเนี่ยออกจากภูมิภาคเคอร์ซอนแล้วก็ถอนกำลังอาวุธหนักเนี่ยครับไม่ว่าเป็นรถหุ้มเกราะรถถังเนี่ยออกจากพื้นที่
ค่ะ
เพราะว่าถ้ายังคงอาวุธหนักเอาไว้ในพื้นที่เนี่ยเมื่อหิมะละลายนะครับหรือว่าฝนตกลงมาเนี่ยพื้นดินมันจะกลายเป็นโคลน
อา
รถพวกนี้จะติดหล่มก็จะถูกโจมตีจากฟากฝั่งของกองทัพเนี่ยยูเครนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ทางด้านฟอฟแมคเคนซี่ประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือว่า CEO ของบริษัทผู้ให้ข่าวกรอง McKinsey Intelligence Service ระบุนะครับว่าสภาพโคลนตมนั้นจะทำให้กองทัพยูเครนเสียเปรียบเพราะจะเป็นอุปสรรคที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยไม่สามารถรุกคืบไปข้างหน้าได้ ฝ่ายยูเครนต้องการรบในฤดูหนาวรุนแรงที่พื้นดินจับแข็งตัวก็คือทางตอนเหนือเพื่อที่พวกเขานั้นจะเคลื่อนพลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็เป็นต่อกับฝ่ายรัสเซียอย่างไรก็ตามเนี่ยกองทัพรัสเซียต้องการรบในฤดูหนาวที่อากาศอบอุ่นและเปียกแฉะซึ่งจะเป็นอุปสรรคต่อฝ่ายยูเครนนะครับก่อนหน้านี้ปฏิบัติการของกองทัพยูเครนในภูมิภาคเคอร์ซอนต้องเผชิญกับอุปสรรคจากฝนตกหนักมาแล้วในเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ปัญหาใหญ่ของทั้งสองฝ่ายคือจะทำอย่างไรเนี่ยเพื่อให้กำลังพลนั้นเนี่ยมีเสบียงเพียงพอฮะ
ค่ะก็บอกว่าสิ่งหนึ่งเลยเนี่ยนะคะทางด้านของนักวิจัยอาวุโสเนี่ยเขาบอกว่าจำเป็นจะต้องมีกำลังพลเพิ่มเติมมากขึ้นจำเป็นต้องมีเชื้อเพลิงมากขึ้นในการสร้างความอบอุ่นแต่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยทั้งรัสเซียยูเครนเนี่ยก็คุ้นชินกับสภาพอากาศที่มันหนาวเย็นและอาวุธเองเนี่ยจริงๆมันก็ถูกออกแบบมาใช้งานในสภาพที่มันหนาวเย็นเหมือนกันแล้วถามว่าในส่วนของฤดูหนาวเนี่ยมันจะมีการส่งผลอย่างไรต่อรูปแบบการรบเขามีการคาดการณ์แบบนี้นะคะว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมานะการปรับเปลี่ยนยุทธวิธีทั้งสองฝ่ายน่าจะมีการใช้ปืนใหญ่พิสัยไกลมีการใช้โดรนในการโจมตีเส้นทางลำเลียงเสบียงหรือว่าคลังเสบียงเพื่อทำให้อีกฝ่ายนั้นสูญเสียทรัพยากรขณะเดียวกันทั้งรัสเซียกับยูเครนเองก็มีโดรนที่เป็นอุปกรณ์สำคัญในการรบครั้งนี้ด้วยแล้วถ้าเกิดว่าไปมองแล้วเนี่ยคนก็คาดการณ์แบบนี้ว่าแล้วรัสเซียจะมีการโจมตีพุ่งเป้าไปเนี่ยต่อพลเรือนในยูเครนหรือไม่นะคะเธอก็มองว่ามีคนหนึ่งเนี่ยบอกว่าพลเมืองของยูเครนเนี่ยน่าจะตกเป็นเป้าหมายโดยใช้การโจมตีทั้งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆใช้เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆหรือแม้กระทั่งเนี่ยที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าโรงไฟฟ้าของยูเครนเองก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกันค่ะ
ครับสำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับจริงๆเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาก่อนหน้านี้พอสมควรแต่ว่าสิ่งที่มันระอุเนี่ยก็คือความตึงเครียดที่บอกว่ามันระอุขึ้นก็คือหลังจากที่หน่วยข่าวกรองของสหรัฐนั้นออกมาให้ข้อมูลว่ารัสเซียอยากจะเปิดฉาก ดำเนินการเนี่ยในการที่จะจัดการกับยูเครนเมื่อช่วงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ปี 2564 ตอนนั้นก็เริ่มมีปฏิกิริยาต่างๆดังนั้นเนี่ยถามว่ายูเครนเนี่ยมันกลายเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญของยุโรปตะวันออกสำหรับประเทศยูเครนนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับอยู่ในภูมิภาคยุโรปตะวันออกติดกับทะเลดำอยู่ระหว่างโปแลนด์กับรัสเซียและทิศเหนือนั้นเนี่ยไปจดพรมแดนของรัสเซียและเบลารุสทิศตะวันออกนั้นมีอาณาเขตติดต่อกับรัสเซียทิศตะวันตกเนี่ยติดกับโปแลนด์และก็สโลวาเกียแล้วก็ฮังการีส่วนทิศใต้นั้นติดทะเลดำแล้วก็ทะเลอาชอฟทิศตะวันตกเฉียงใต้นั้นเนี่ยไปติดกับโรมาเนียแล้วก็มอลโดวาดังนั้นเนี่ยเขาบอกว่าพื้นที่ทั้งหมดของยูเครนนั้นเนี่ยมันเป็น
อืม
buffer ที่สำคัญของทางด้านรัสเซียเนี่ยเป็นแนวกันชน เมืองหลวงหรือว่ากรุงเคียฟนั้นเป็นเมืองหลวงเก่าของอาณาจักรคีฟรุสโบราณและเป็นเมืองใหญ่อันดับ3ในสมัยจักรวรรดิรัสเซีย แล้วก็สหภาพโซเวียตนะครับรองจากมอสโกแล้วก็เซนต์ปีเตอร์เบิร์ก
อืม
มอสโกกับเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนั้นเนี่ยเป็นเมืองของรัสเซียแต่เคียฟเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเป็นเมืองหลวงของยูเครน
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยครับเขาบอกว่าสถานการณ์ที่มันเกิดความขัดแย้งขึ้นเนี่ยนะก็คือจากที่กรณีเนี่ย รัสเซียนั้นเนี่ยมองว่ายูเครนเนี่ยเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีรัฐบาลเนี่ยที่โปรรัสเซีย แต่ว่ารัฐบาลนั้นเนี่ยเมื่อมีคนออกมาชุมนุมประท้วงอะไรต่างๆเนี่ยไปปราบปรามครับพอไปปราบปรามหลังจากนั้นก็ปรากฏว่าอยู่ไม่ได้ก็ต้องหนีไปหลบภัยลี้ภัยอยู่ที่รัสเซียรัฐบาลใหม่ที่ขึ้นมาก็คือรัฐบาลของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้
ค่ะ
นะครับ ก็ไปเข้าด้วยกับฟากฝั่งของตะวันตกเมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้สถานการณ์เนี่ย
Зараз питання Європейського Союзу.
รัสเซียมองว่าเซเลนส กี้นั้นเมื่อไปเข้าด้วย กับตะวันตกไปเข้าด้วยกับยุโรปเนี่ยนะ
Скажіть мені, будь ласка, є єдність на європейському континенті щодо України, щодо
แล้วไปเชื้อเชิญ ให้ทางด้านนาโต้เนี่ยเข้ามาดูแลด้านความมั่นคงด้านความปลอดภัยตัวยูเครนเองนั้นก็
майбутнього України?
พยายามที่จะเข้าไปเข้าด้วยกับนาโต้
Чи є ця єдність? Я не бачу поки що.
ซึ่งรัสเซีย ก็พยายามที่จะสื่อสารไปฟากฝั่งยูเครน
Зараз питання Європейського Союзу.
แล้วก็นาโต้เนี่ย ครับหลายครั้งหลายครา
Скажіть.
ว่าไม่ให้ดำเนินการแบบนั้นมันจะนำมาซึ่งความขัดแย้งที่บานปลายแต่ว่ายูเครนก็ไม่ฟัง
อืม
นาโต้ก็ไม่ฟังท้ายที่สุดเนี่ยสถานการณ์ก็บานปลายเข้ามาสู่เรื่องของสงครามนะครับทีนี้ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะปูตินก็มองว่ายุโรปและสหรัฐเนี่ยกำลังหลอกล่อให้สองชาติเนี่ยนะเข้าสู่สงครามใหญ่ก็คือให้รัสเซียกับยูเครนเนี่ยเข้าสู่สงครามใหญ่นะฮะสิ่งที่มันเกิดความขัดแย้งขึ้นมานี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นความขัดแย้งหลายเส้าฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือรัสเซียยูเครนนาโต้แล้วก็สหรัฐอเมริกา
คือจริงๆความขัดแย้งในพื้นที่ยูเครนเนี่ยช่วงประมาณปี 2021 เนี่ยนะคะมันเกิดจากการทูตที่อาจจะไม่คลุมเครือเรื่องของข้อพิพาทต่างๆด้านพรมแดนที่มันสะสมมาหลายปีแล้วจุดขัดแย้งเนี่ยมันเกิดขึ้นตรงที่รัฐบาลของยูเครนกับรัสเซียเนี่ยมองต่างกันรัสเซียเนี่ยพยายามที่จะเข้า ยูเครนเนี่ยมองว่ารัสเซียพยายามจะเข้าไปยึดครองพื้นที่ของยูเครนขณะที่รัสเซียก็มองว่ายูเครนเองเนี่ยจำเป็นต้องฟังเสียงของรัสเซียไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการห้ามการเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้นะคะหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดย้อนกลับไปช่วงปี 2013 ถึง 2015 ตอนนั้นการเมืองของยูเครนเนี่ยไม่มั่นคงผู้นำของยูเครนในยุคนั้นเนี่ยเป็นมิตรกับรัสเซียมีการเดินเกมครั้งใหญ่บอกว่าครั้งนั้นเป็นความผิดพลาดมีการรวมกลุ่มนะคะเรื่องของการประท้วงของผู้คนออกมาและปรากฏว่าผู้นำของยูเครนในยุคนั้นก็คือวิกเตอร์ยากูโนวิชเนี่ยแก้ปัญหาด้วยการสั่งให้กองกำลังความมั่นคงเนี่ยปราบปรามผู้ชุมนุมอย่างรุนแรงทำให้ตัวเขาเองต้องลี้ภัยเนี่ยไปอยู่ที่รัสเซียต่อมาค่ะมันก็มีความคิดเห็นที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายเกิดขึ้นในปี 2018 นะคะเรื่องของกรณีที่ชาวไครเมียเนี่ยคิดว่าอยากจะทำประชามติเพื่อที่จะหาข้อสรุปว่าตัวเองเนี่ยจะอยู่กับยูเครนต่อไปหรือว่าจะประกาศเอกราชเข้ากับรัสเซียปรากฏว่าผลการลงประชามติ 96% เลือกเป็นส่วนหนึ่งของรัสเซียจนหลังจากนั้นมาปี 2014 ก็เลยมีการผนวกแคว้นไครเมียเข้ากับรัสเซียแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยความมั่นคงต่างๆหรือว่าการพูดคุยการเจรจาหารือมันก็ดูเหมือนว่ามันมีจุดเปราะบางหลายจุดเพิ่มเติมมากขึ้นจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการตกลงนะคะเป็นข้อตกลงเพื่อสันติภาพร่วมกัน 20 ฉบับใจความสำคัญในสนธิสัญญาตอนนั้นก็คือว่าต้องมีการยุติการโจมตีการออกคำสั่งหยุดโจมตีแต่ ก็มีการออกมาพูดว่ารัสเซียเองเนี่ยก็มีการละเมิดคำสั่งอยู่หลายครั้งด้วยค่ะ
ครับคือก่อนที่มันจะเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งนี้ขึ้นมาเนี่ยครับมันก็มีการพูดคุยกันมาพอสมควรผมยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ย31 มกราคมปี 2564 มีการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติถูกจัดขึ้นเนี่ยตามคำเรียกร้องของสหรัฐที่ไประบุว่ารัสเซียเนี่ยกำลังคุกคามสันติภาพและก็ความมั่นคงระดับนานาชาติก่อนที่ทูตของทั้งสองประเทศเนี่ยจะโต้เถียงกันกลางที่ประชุมต่างคนต่างโทษกันว่าอีกฝ่ายเนี่ยเป็นผู้ยั่วยุและทำให้เกิดสถานการณ์เดินมาถึงจุดนี้เนี่ยครับ วาซิลีเบเนเซียซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตรัสเซียเนี่ยก็ยืนยันว่าสหรัฐเนี่ยกล่าวอ้างโดยไม่มีหลักฐานว่ารัสเซียเนี่ยกำลังรุกรานยูเครนและก็ชาวยูเครนกำลังถูกชาติตะวันตกล้างสมองให้หวาดกลัวรัสเซียซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่ดีกับยูเครนเนี่ยมาโดยตลอด ในขณะที่ทางด้านลินดาโทมัสกรีนฟิลด์เอกอัครราชทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติเนี่ยก็พูดในวงประชุมบอกว่ารัสเซียเนี่ยกำลังเตรียมการรุกรานชาติอื่นเห็นได้จากการเตรียมกองกำลังครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่ยุโรปเนี่ยเคยพบในรอบหลายสิบปีรวมถึงความพยายามยั่วยุเนี่ยให้เกิดความขัดแย้ง อย่างเช่นการกดดันชาติอื่นด้วยกำลังทหารซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ไม่ได้เกิดจากสหรัฐหรือว่าประเทศสมาชิกนาโต้แต่เป็นเพราะการระดมกองกำลังของรัสเซียนั้นต่างหากนะครับที่ทำให้เกิดแบบนี้ เช่นเดียวกับทางด้านนิโคล่าเดอริวิเยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำสหประชาชาติแสดงความคิดเห็นในทิศทางเดียวกับสหรัฐโดยเขามองว่าการเริ่มเพิ่มกำลังทหารของรัสเซียเนี่ยเข้าข่ายเนี่ยเป็นการคุกคามชาติอื่นแล้วก็ถ้ารัสเซียเนี่ยไม่เคารพกฎหมายระหว่างประเทศละเมิดอธิปไตยของยูเครนก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะมีผลลัพธ์ที่จะตามมานั่นก็คือเรื่องเนี่ยแหละการเผชิญหน้ากันนะครับนั่นคือเป็นความเคลื่อนไหวที่มันจะนำมาก่อให้เกิดเรื่องของความขัดแย้ง ทีนี้เนี่ยครับพอมันเกิดสถานการณ์ความขัดแย้งเนี่ยคุณผู้ชมก็คือว่า ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยต่างฝ่ายต่างก็ยืนยันว่าจะสู้เนี่ยเพื่อปกป้องประเทศถ้าย้อนกลับไปเนี่ยนะครับเราย้อนกลับไปวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2022 นะครับหรือว่า 2565 นั้นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยประธานาธิบดีของรัสเซียก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินไปประกาศรับรองว่าเมืองโดเนสและก็ลูฮานทางตะวันออกของยูเครนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ถูกยึดครองโดยกลุ่มกบฏแบ่งแยกดินแดนมายาวนานเกือบ 8 ปี ได้กลายเป็นเอกราชจากยูเครนแล้วถ้าจำกันได้ตอนนั้นเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
พอเป็นเอกราชปุ๊บเนี่ยนะฮะกองทัพรัสเซียก็สามารถเนี่ยจะเดินทัพเนี่ยนะครับเข้าไปประจำการในลูฮานแล้วก็ในโดเนต นำมาจนกระทั่งวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ก็เลยมีการเปิดฉากเนี่ยนะครับในการที่จะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครนซึ่งรัสเซียยืนยันว่าสิ่งที่พวกเขากระทำนั้นเนี่ยกระทำเพื่อสันติภาพช่วยยูเครนเนี่ยให้ในขณะที่ฝากฝั่งยูเครนนั้นก็ไป ระดมพลระดมสรรพกำลังเนี่ยในการต่อต้านรัสเซียเช่นเดียวกัน
นะก็มีเรื่องของการลงมตินะอนุญาตให้ประชาชนนะสามารถครอบครองอาวุธได้นะคะแล้วก็ใช้อาวุธในการปกป้องตนเองปกป้องประเทศแล้วก็มีเรื่องของการประกาศคว่ำบาตรสสของรัสเซียทั้งหมดเลย351คนนักการเมืองยูเครนหลายคนเรียกร้องให้ผู้นำของยูเครนยุติความสัมพันธ์ทางการทูตกับรัสเซียออกคำสั่งให้อุปทูตยูเครนประจำรัสเซียเดินทางกลับทันทีและมีการออกกฤษฎีกานะคะให้พลเมืองชาวยูเครนที่มีอายุ 18-60 ปีที่เคยผ่านการฝึกทหารมาขึ้นทะเบียนเป็นทหารกองหนุนโดยด่วนซึ่งตอนนั้นแหละที่ทำให้พลเมืองชาวยูเครนหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าครอบครัวหลายคนเนี่ยออกมากอดคอกันร้องไห้เพราะไม่อยากให้คนในครอบครัวเนี่ยออกไปสู้รบกันค่ะ
ครับทีนี้นั่นคือสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นคุณผู้ชมวันนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยมันลุกลามยาวนานเนี่ยนะครับมา10 เดือนแล้ว
ค่ะ
หลายฝ่ายก็ถามว่าแล้วสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันจะจบลงอย่างไรก็มันมีเรื่องของการคาดการณ์กันเอาไว้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าสงครามจบในระยะสั้นเนี่ยมันก็คงไม่เกิดความสูญเสียอะไรมากนักแต่วันนี้ระยะสั้นเนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงแล้วเพราะว่ามันยาวแล้วฮะมันเข้าสู่ระยะยาวดังนั้นเนี่ยความเป็นไปได้เนี่ยเขาบอกว่าสงครามเนี่ยเมื่อมันเข้าสู่ระยะยาวนั้นเนี่ยก็คือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือกองกำลังของรัสเซียเองนั้นเนี่ยโดยเฉพาะทหารรัสเซียจะมีขวัญและกำลังใจนั้นถดถอยลงการบำรุงการส่งกำลังบำรุงทางทหารเนี่ยครับไปสู่แนวรบนั้นอาจจะได้รับการต่อต้านจากฟากฝั่งของยูเครน
อืม ค่ะ อืม
ซึ่งก็ไม่แตกต่างกันนักรบของยูเครนเองเนี่ยครับเมื่อต้านทานกองทัพของรัสเซียเนี่ยใช้เวลาในยาวนานนั้นเนี่ยก็เกิดความสูญเสีย
ค่ะ
เพื่อนร่วมรบอะไรต่างๆเนี่ยก็จะล้มหายตายจากกันไปตรงนี้ก็เลยทำให้ขวัญและกำลังใจนั้นเนี่ยครับมันหดหายไปรัสเซียเองแม้ว่าเวลานี้เนี่ยสามารถที่จะยึดยูเครนเนี่ยได้หลายเมืองหลายพื้นที่นะ
อืม ค่ะ
ตอนนี้คือรัสเซียเนี่ยสามารถที่จะไปผนวกรวมเอาไว้เนี่ยถึง4แคว้นด้วยกัน
อืม
โดเนสลูฮานซาปอริเซียเคอร์ซอนแต่ว่าทั้ง4แคว้นนั้นเนี่ยก็ยังมีการต่อต้านเนี่ยครับจากกองทัพของ
ค่ะ
ยูเครนเนี่ยอย่างต่อเนื่องคือไม่สามารถที่จะควบคุมได้เบ็ดเสร็จดังนั้นเนี่ยนี่คือสถานการณ์ระยะยาวเนี่ยการสู้รบเนี่ยมันก็ยังจะเกิดขึ้นแบบนี้เนี่ยไปเรื่อยๆนอกจากสถานการณ์การสู้รบในระยะยาวมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยเขาคาดการณ์ต่อนะครับคุณผู้ชมครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนมันก็มีโอกาสที่จะบานปลายขยายตัวไปยังสหภาพยุโรปด้วย
อืม ใช่ คือเขาบอกว่าถ้าเกิดมันเกิดจากการคำนวณหรือว่าผิดพลาดเนี่ยนะคะของการสู้รบในครั้งนี้เนี่ยคือปูตินเนี่ยเคยประกาศว่าการที่ตะวันตกส่งอาวุธไปช่วยยูเครนเนี่ยเป็นการรุกรานรัสเซียก็จำเป็นต้องมีการตอบโต้ คราวนี้หลายคนก็เลยมองว่ามันอาจจะบานปลายเนี่ยกลายไปเป็นสงครามในยุโรปแล้วก็ความเสี่ยงเกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับนาโต้ก็มีโอกาสสูงมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดว่ายกเข้าไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟากฝั่งของทางด้านของจอร์เจียเองมอลโดวาเองเนี่ยนะคะกองกำลังของนาโต้เนี่ยเคยบอกว่าถ้า มีการโจมตีต่อประเทศสมาชิกใดๆก็เหมือนเป็นการโจมตีต่อประเทศของนาโต้ทั้งหมดซึ่งตรงนั้นปูตินเองจะต้องยอมรับความเสี่ยงที่มันเกิดขึ้นนี้และหลายคนก็กังวลเรื่องของสถานการณ์การสู้รบแบบใช้นิวเคลียร์ว่ามันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนด้วยค่ะ
ครับคือเรื่องของการขยายวงของสงครามนั้นวันนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็หวั่นวิตกเหมือนกันถ้าสงครามเนี่ยมันยังไม่ยุติมันจะนำไปสู่เรื่องของการขยายวงก็คือนาโต้สหภาพยุโรปเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมส่วนเกี่ยวข้องซึ่งตรงนี้เนี่ยครับมันก็อาจจะลุกลามบานปลายกลายเป็นสงครามใหญ่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนั่นคืออีกหนึ่งฉากกระทัดหรือว่าอีกหนึ่งประเด็นที่มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้
ค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นครับที่มันจะเกิดขึ้นได้หลังจากนี้ก็คือการเปิดเจรจาทางการทูตซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองนั้นเนี่ยครับก็ออกมาพูดเนี่ยช่วงก่อนสิ้นปีที่ผ่านมาว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะเจรจากับทางด้านยูเครนคือเปิดทางเพื่อนำไปสู่การเจรจาแต่ว่าเวลานี้เนี่ยยูเครนเองนั้นยังได้รับการช่วยเหลือจากฟากฝั่งตะวันตกนั่นหมายความว่ายูเครนเองก็ไม่พร้อมที่จะเจรจา
ค่ะ
แต่ฟากฝั่งของยูเครนนั้นก็บอกว่าถ้าเข้าสู่โต๊ะเจรจาเนี่ยเวลานี้ปูตินเองนั้นยังไม่ได้มีความจริงใจในการที่จะยุติของสงครามเช่นเดียวกับสหรัฐอเมริกาทางด้านจอห์นเคอร์บี้นั้นออกมาบอกนะครับว่าถ้าจะเข้าสู่โต๊ะเจรจารัสเซียเองนั้นจะต้องแสดงความจริงใจในการเจรจาด้วยการลงนามสัญญาเนี่ยครับว่าจะมีการเจรจาและก็ยุติความขัดแย้งในครั้งนี้แต่ว่าฟากฝั่งรัสเซียบอกว่าการยุติความขัดแย้งนั้นมันจะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขที่รัสเซียนั้นเนี่ยเป็นผู้กำหนดซึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ยวโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่า ยูเครนพร้อมที่จะเจรจาแต่มีเงื่อนไขก็คือว่า 1 ทางด้านกองทัพรัสเซียนั้นต้องถอยออกจากพื้นที่ทั้งหมดของยูเครนไปซะก่อน2เนี่ยครับต้องมีการคืนพื้นที่ทั้งหมดให้กับทางด้านในส่วนของยูเครนที่ยึดครองไป
ค่ะ
รวมถึงไครเมียด้วยซึ่งเงื่อนไขตรงนี้แหละครับทางฟากฝั่งของรัสเซียบอกว่ามันเป็นเงื่อนไขที่เป็นไปไม่ได้ถัดมาข้อที่3นั้นเนี่ยครับฟากฝั่งยูเครนก็บอกว่าความเสียหายที่มันเกิดขึ้นเนี่ยครับแผ่นดินยูเครนตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจะต้องเป็นความรับผิดชอบของรัสเซียทั้งหมดในการออกค่าใช้จ่ายในการบูรณะซ่อมแซมและข้อที่ 4 ที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นเนี่ยครับได้ไปตั้งเงื่อนไขเอาไว้เนี่ยก็คือว่าจะต้องมีการนำเอาตัวบุคคลสำคัญสำคัญเนี่ยไปขึ้นศาลอาญาโลกเพื่อให้คนเหล่านี้เนี่ยตกเป็นอาชญากรทางสงครามซึ่งตรงนี้แหละมันก็เลยทำให้เวทีเจรจานั้นเนี่ยยังไม่เกิดขึ้นนะครับซึ่งเวลานี้เนี่ยเราก็คาดหวังว่าคนที่จะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการเจรจาได้ดีที่สุดก็คือเป็นทางด้านเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอ กูเตเรสก็ต้องรอดูว่าจะสามารถเนี่ยนะครับนำไปสู่จุดนั้นได้หรือไม่ อีกหนึ่งประเด็นครับคุณผู้ชมครับที่มีการคาดการณ์กันว่าสงครามมันจะยุติได้ นั่นก็คือการสิ้นอำนาจของผู้นำทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นปูตินหรือว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซเลนสกี้ครับ
เซเลนสกี้ นะคะคืออย่างปูตินเนี่ยก็เคยประกาศแล้วว่าเขาจะยอมรับผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้นทุกรูปแบบหลายคนก็เลยมองว่าแล้วถ้าเกิดว่าวันนั้นเนี่ยปูตินจำเป็นต้องลงจากอำนาจมันจะเกิดอะไรขึ้นนะหรือว่ามันจะสามารถเป็นไปได้หรือไม่นะคะคือหลายคนก็ดูสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นรัสเซียกับยูเครนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นมาตรการคว่ำบาตรที่มันเกิดขึ้นเศรษฐกิจต่างๆคือก็ต้องดูว่าณหลังจากนี้ไปเนี่ยการพูดคุยการเจรจาของเขาจะมีเกิดขึ้นต่อไปหรือเปล่า
ครับก็นี่เป็นอีกพอยต์หนึ่งเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นอีกความหนึ่งความขัดแย้งที่คุณผู้ชมนั้นเนี่ยจะต้องเกาะติดสำหรับปี 2566 นะครับเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปดูอีกหนึ่งความขัดแย้งที่เราจะต้องเกาะติดในปีนี้นั่นก็คือเรื่องของภูมิภาคอินโดแปซิฟิกอย่าลืมนะครับไทยเราเป็นหนึ่งที่อยู่ในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาตามเรื่องนี้ต่อช่วงหน้าครับ